รำลึกนึกถึงวันที่ผันผ่าน คือตำนานแห่งน้องพี่ที่ร่วมสร้าง พี่ผู้คอยตรากตรำแผ้วถางทาง มิเลือนลางห่างไปในวันนี้ ศักดิ์ชัยธีรวัฒนสุข ผู้คลายทุกข์สรรพสิทธิ์เราก้าวสุขี วิสิทธิ์สร้างหันษาอยู่คู่ความดี สมพรมี บุญคุณอยู่ คู่โรงพยาบาล สุนันท์ท่านก็เก่งเคร่งงานหนัก นงเยาถักทอทางฝันอันแสนหวาน วิไลเลิศวิสัญญีมาเนิ่นนาน มยุรีผ่านประสบรู้คู่สัญญกรรม สิริรัตน์โกมาสถิตจิตมุ่งมั่น ช่วยเติมฝันฝ่ายกุมารไม่เพลียงพล้ำ อรุณรัตน์ผู้ควรค่าการจดจำ เรวดีค้ำศูนย์แพทยศาสตร์อย่างอาจองค์ วัฒนาพาอายุรกรรมดูล้ำเลิศ วิชิตเชิดสันกระดูกไม่เดินหลง นภาพรดูอ่อนงามใจมั่นคง กระจ่างจิตส่งหนุนสร้างทางพัฒนา วันชัยผู้มีชัยในงานรัก เพ็ญศรีถักแผนงานสารศึกษา ชูชาติแห่งงานรังสีวิทยา นำสิริภากายวิภาครุดหน้าไป เพ็ญประภัยศรีตราการไทยถนัดค้า สร้างศรัทธาอันมีค่าพาสดใส ธรรมนูญช่วยคนไข้ได้ฉับไว ประสิทธิ์ไซเคียงคู่อยู่รู้เห็นกัน สายทองฟั่นคำอ้ายฝ่ายแผนงานชมัยพรปั้นน้ำใจให้สุขสันต์ สุวรรณทองจิตรามาครบครัน สมพรผันประยูนขับ รับขวัญทอง เพียรใจให้เพียรสู้ดูแลไข้ อัมพรใสใจสว่างห่างมัวหมอง จันสีประภา งานสำเร็จดังใจปอง พันวิภาคล่องงานโภชนาการพาร่มเย็น อนันต์แห่งธรรมคร่ำอยู่คู่รังสี แดงสายแววแคล้วคล่องดีมีให้เห็น เรืองศิลป์สร้างสวนสวยงามทุกเช้าเย็น มีงานเด่นดีเลิศประเสริฐใจ ทั้งหมดนี้มีพระคุณมหาศาล คือตำนานแห่งคุณค่ามิห่างหาย จำจารึกบุญคุณท่านมิวางวาย บุญหนุนให้ ได้พบสุขทุกวันเทิน